ไอ้สามฤดู
โอ้โห
ให้ดินเสมอเลยป้ายาย
ก็ไปดิ้นเสมอเลย
ถ้าเป็นหลุมมันจะน้ำมันสิขัง ปลูกดินเสมอเลย ผมดินให้เสมอ แล้วหดน้ำไปมันจะยุบเลย
มนกีชำโยที่มันบ้านดะทองดำ
ตะก้น
อันนี้
แล้วคุณว่าจะไปหา
ต้น
จริงมั้ง
ไม่รู้เลย เราว่าแต่บุรีรัมย์
เขาเอามาแต่สกลที่ไหน
บอพันสกุล
พันสกุล
อ๋อพันสกุล
นะ
พันเขา
ทำไมวันนมหนึ่งมือ
ตะเลียว บองสเมียนบองไอ้โฮบายเฮ้ย
เออโหเพย
ไม่บนไดใหญ่
ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะปลูกรอบตอนบ่าย โอ้กลบให้เต็มเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าถ้ามันไม่ไม่เต็มมันจะ
รดน้ำไปเดี๋ยวมันจะยุบของมัน
อ๋อ
ไม่ให้น้ำมันขัง
อย่าให้น้ำมันขัง
ถ่ายทำคุณเดินกินเคยทั่วประเทศ
แล้วแล้วไอ้ถุงมันไปบันไดมัน
เขาจัดการมาให้เสร็จสับหมดแล้วแหละว่างั้นอ่ะ
เอามาหลายมือแล้ว
อืม
วันนี้แล้วสิมาหอเฮา วันนี้แล้วสิมาหอเฮา ต้องรดน้ำไหมเนี่ย
ตอนนี้กำลังเตรียม ปลูกเป็นรอบช่วงบ่ายเนาะเกือบบ่ายโมงพอดีพี่น้องก็จะร่วมกันปลูก
เป็นยอดอย่างสั้นเลยว่า
พี่บาย
กินข้าวอิ่มเลยใช่ไหมแล้วปลูก ตอนนี้ก็ระดมพลปลูกแล้ว
แนมดาเด้อ
<laughs> รากดีดีๆเนาะรากมันอะ
เขาก็เอาตัวไม่หักเลยตัวไม่ได้เขาไม่เอามาให้หรอกเขาตรวจดูแล้วเขาเช็คดูแล้วถึงเขาเอามาให้
อืม
เอาจอบของเราจอบแต่ก็ละตีดกด เหยียบของ เทียม ผมให้มันเต็มหลุมเลย
ปลูกเสมอเสมอเลย เดี๋ยวหดไปมันลงลงเองมัน
อันนั้นน้ำมันคือไปได้ครั้งเนาะ
แม่นครับ
แบบนี้มันต้องปลูกแล้วก็รดน้ำเลยได้นี่
นั่นน่ะสิเนาะ
เดี๋ยวผมจะไปหาน้ำก่อน
ต้องขุดเลยปลูกเลยเนาะ
เนี่ยปลูกเริ่มปลูกแล้ว ครับก็จะปลูกกันจนเสร็จ หกพันต้นนะวันนี้นะ
โอนยาเด็กเนี่ยเวิร์น
อืมปลูกหม่อน
พวกเราเองยืนเคยแต่จอง
เอื้อนนั่ง
ก็เมินลุงเลย
เออใช่แหละ ปลูกแล้วแหละ ปลูกหม่อนดูสิ อืม ปลูกให้หมดทั้งไร่นี่เลยแหละ
นั่นหม้อปุ๋ยอันนั้นที่หมดมันเท่าไรออกนอน
อืม
ต้นไหนมันโตได้
ตั้งหกพันต้นอ่ะ อืม
นั่นแหละ
ปลูกหม่อนเดี๋ยวก็จะขึ้นพรึบเดียว
คน คนปลูกก็ใหญ่
แม่แม่คนปลูกกันมันใหญ่คือคนปลูกกันแค่นี้
<laughs> มีปุ๋ยรองพื้นด้วยก็เกิดเร็วดี
ว่าปลูกดีเลย
อืม
ปลูกแล้วหดน้ำเลยอ่ะ
สาวก็ถือว่าเฮ็ดดีเฮ้ย
ก็ว่าเฮ็ดดีนั่นแหละ ก็เบิ่งเลยจอยเอาโผดกัน
จอยเข้ามาได้ใส่
ใส่สองไม่ได้บอก ก็ใส่สองต้น
ใส่ต้นเดียว
บอก
บางคนเขาก็ได้จอยแห้งๆใส่สองเม
อืม มันกระดกกระเดกเดินเดินไม่สะดวก
น่าจะปั้นดินแล้วค่อยค่อยมาเก็บ
เยอะอยู่เนาะ ต้นเอาหุ่นน่ะมันยาก
คุณทวดวัยแปดสิบก็มาร่วมกับเขาทุกครั้งเลย สุดยอดจริงๆ อืม ส่วนแผนกที่จะเรียงลงหยอดหลุมก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับส่วนทางด้านที่ก็จะปลูกตามไปไล่ตามแถวไปจนก็จะเสร็จ
กันมามือแรงโชคดีโชค
นี่ครับจะหยอด ลงหลุมหลุมไปทุกหลุมเลยสองต้นบ้างหนึ่งต้นบ้างถ้าต้นไหนเล็กเราก็หยอด สักสองต้นนะป้องกันเผื่อมันจะตายบ้าง สุดยอดเลยทำกลางแจ้งไม่ได้มีการ กินข้าวเสร็จก็พักเลยแล้วก็นิดหน่อยก็ทำต่อลุยต่อเลยท่านผู้ชมไม่ได้มีพัก ระยะเวลายาวนะจะ พักเบรกนิดนึงแล้วก็ลุยต่อ แต่มันครึ้มครึ้มแดดไม่จ้านะมันยังมีโอกาสแบบ ลงหมอกทำให้ผ่อนคลายจากแดดจ้าๆนะเบา ผู้คนก็สามารถทำได้อย่างสบายๆนะครับไม่ถึงว่าร้อนจ้าทีเดียว ตัวนี้ก็มีน้ำหน่อยน้ำอาจจะขุ่นๆสีขุ่นๆหน่อยๆโอ้โหยอดสะเดางามงามดูสิ งามจริงๆสวยจริง สุดหือ นี่เห็นไหมพี่น้องเก่งมากเลยสุดยอด การปลูกหม่อนต้นหม่อนนะครับ โอ้ยดีจริงๆ ดินมันแข็งหน่อยเนาะ
ก็มาปั่นมันอยู่นี่แหละ
อืม
แข็งจัง บ่ปดบ่เกิดได้
นั่นน่ะสิ มันแห้งถ้าฝนลงมาก็ช่วยพอดีเลย
หมู มาปลูกม่อนก็ บ่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เนาะพอได้เอามา
ถือว่าเลี้ยงเนาะ
บ่ซื้อมาอบมาปั่นกกมา มอนปลูกม่อนนี่นะ
ดูคุณทวด
จนกันเฒ่าปานนี้แล้วเบ้อแบ้กันก็บ่เคย
อืม อันนี้ก็ใส่สองต้นเนาะต้นนั้นเล็กมันไม่ค่อยดี
จ้าต้นต้นต้นหน่อยตัวใหญ่
ครับ
ตัวมันไม่ออก
ถ้าเกิดบางต้นมันก็ตายต้นนั้นก็
จ้าใช่
ครับ
ยังว่าบ้านอีใดเจ๊สาว
อืม
บ้านใดที่ว่าทองใหญ่เหยียบถิ่นเจ้าของลมใต้น่ะ
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
มี
มีน้ำบ่
เอ้า
เขาเอาเขาเอาหมูไปช่วยสองตัวคนมาขายกระเทียมเขา
เออเขา
บอก
เอาหมอลำมา
มาคุยให้ฟัง อ่ะหมอขายกระเทียมมันมาบ่อยห้าพัง
เออขายกระเทียมปากแดงมันเว้านะไอ้โป๊ะ
เออปากแดงนั่นแหละ
อ๋อ
มันมันเป็นอย่าง
บอผัว ผัวนั่นแหละสี่สิบกว่าเมียหาสิบเมียเป็นพีกับรักของไงลูกคนย่อหมอบนี่อ่ะมันก็พุ่งไปละแม่
โอ้
ก็นอนใต้ผัวมาเออ
สินสินนุ่งสินลามได้เนาะนั่น
ผัวมามาย่อหัวเมียเมียใต้
อืม
แต่รักลูกคนเดียว
อายุสี่สิบอายุเท่าไหร่
อายุห้าสิบเมียห้าสิบเป็นพีผัว ผัวสี่สิบกว่า
อืม
อ่ะหมอขายกระเทียมมาบ่อยฟัง มันเอาเงินเอาเงินไปซอย
แล้วเป็นหยังมันก็ได้พักกันถือทีนึงถือแค่สะ
สี่หมื่น อ่ะหมอนั่น
ฮะ เจ้า
ฮะ
เขาว่าคนหาสิบอายุสี่สิบคือจะมาออกทีนึงจะไป
ก็เขาว่าใต้ท้องก้มเนาะ
ไปทองก้มกับสี่ศูนย์
ก้มมันก็ศูนย์แล้ว จักสิอายุมันเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ ตีหวยซะแล้ว
เขาอาจารย์เขามาเฮ็ดได้นะยาย
เขาเขาอยู่ดี
อืม
คนมาเฮ็ดอาจารย์อันนี้นะเขาเฮ็ดได้สี่หนึ่งนะ แล้วเขาก็เอาศูนย์ใส่
อ๋อ
เออ มันไปส่งพูนบ้านพูนน่ะเขามาซอยพูนมาจากหาหมื่น
โอ
เดี๋ยว้เขาให้อ่ะหมอกระเทียมนี่อีกสี่หมื่นเอาเหล็กไปบอก
โอ้
เอาเหล็กไปบอกเขา
พวกมันก็ได้ได้สามต้นน้ำมันสามสิบบาท อ๋อนี่มันบอกหลายทีเลยมาบาทเท่ากับคนกระเทยกระเทยขายกระเทียม วันนี้ได้มา
ถ้าหนันไปเอาหญ้าให้งัวเลยบ่เด่นเพราะอันนั้นเขาเบื่อจน
ทีนี้มาสิถามน้องเขาก่อน
มาสิถามอยู่จักสิได้อยู่ถามมันบ่
เออ บ่เคยดอก บ่เคยซื้อ
เออพอดีแล้วโยนไว้ไว้สั่น
เมื่อตนคนเดียวก็พอเนาะ
เออ โยนต้นไว้ไว้
โยนต้นหลายคนโพด โยนน้ำปลูกน้ำ
กบหน่อยกับที่
การใส่แม่ ไปย้อนแข็งน้ำนั่น
แม่น
โอเคผู้ชม เก็บภาพบรรยากาศเท่านี้ก่อนเนาะ ก็คือตอนนี้กำลังปลูกเร่งปลูกกันดินมันแข็งด้วยนะครับ
มาตักน้ำหดเลยฮู้บ่ ต้องเฮ็ดสาย อันนี้น้ำหดของเนาะ
น้ำตามไปด้วยเลยไม่งั้นมันก็จะ ตายได้เพราะมันร้อน อุณหภูมิมันสูงมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อืม
ขายเด้อ
เอาไปรดต่อน้ำก่อนเนาะไม่งั้น
ฉันก็บ่ว่าให้แต่บอก
ครับเอาน้ำไปรดด้วยเนื่องจากบางทีความร้อนของแดดก็ ทำให้มันเผาแล้วร้อน เอ่อรากมันก็เฉาตายได้ต้องรดน้ำ ไปก่อน ดีนะ อ๋อนี่ไงเนาะ อืม เราก็จะ
รอแป๊บรอแป๊บท่านนายกกำลังต่อสายมาครับ
เออจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ นี่สายนี่ น้ำดีมากโอ้ยแป๊บเดียวเนาะมีน้ำมันจะหยด
เอ้ย